สวัสดีค่ะเซลตู่นิสสันนะคะ วันนี้เซลตู่จะพามาชมรถนิสสัน Almera ที่ติดชุดแต่ง IDO นะคะ เป็นรถที่เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ พร้อมกับรับฟังโปรโมชั่นเด็ดๆท้ายคลิปกันนะคะ ค่ะและสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Nissan Almera รุ่น VL นะคะ ราคาเขาอยู่ที่ 699,000 บาท และตัวนี้คือสีใหม่นะคะ สีเทานมหลังคาดำนะคะ ราคาจะเพิ่มขึ้น 15,000 บาทนะคะ รับรองว่าสีโดนใจแน่นอนค่ะ <coughs> แล้วก็ตัวนี้ชุดแต่งของเขานะคะ จะเป็นชุดแต่งของตัว IDO นะคะ จะเป็นตัวสีดำตัดกับขีบแดงนะคะทำให้รถดูโดดเด่น แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ด้านข้าง ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะคะแล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ เพื่อตัดกับหลังคาดำเนาะแล้วก็จะมีตัวคิ้วกันสาดให้ด้วยตัวนี้นะคะ อันนี้เราก็มีอยู่ในโปรโมชั่นนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนี่ค่ะมันจะเป็นตัวสีเทานมนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ เดินขีบสีแดงเหมือนกันนะคะ จะทำให้ดูรถดูเด่นมากขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นตัวชุดแต่งที่เรามีให้กับลูกค้าในโปรโมชั่นเนาะเดี๋ยวตู่เปิดด้านในให้ดูนะคะสำหรับรุ่น VL ของเราด้านในตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ เบาะหนังให้ทั้งคันเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นคุมโทนสีเทาฟ้านะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนเนาะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ค่ะ แล้วก็จะมีกล้องให้รอบทิศทางสำหรับกระจกมองหลังจะเป็นแบบไร้ขอบเลยนะคะ ดูหรูมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับกุญแจรีโมทของเขานะคะ จะเป็นแบบใหม่แล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใช้งานได้ดีนะคะ มีปุ่มเปิดฝาท้ายให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะสำหรับในส่วนของด้านท้ายแล้วนะคะ จะมีชุดแต่งตัวสปอยเลอร์สีดำทรงแนบนะคะ เป็นแบบสีดำเงานะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ส่วนมากลูกค้าจะติดเป็นสีดำเพราะว่าจะตัดกับสีรถค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายจะมีขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็เป็นแบบ LED ด้วยนะ ตรงโคมเขาจะเป็นรมดำค่ะ ดูสวยมากเลย ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังของ IDO นะคะเขาจะมีท่อแต่งทั้งหมด 3 ท่อนะคะ อันนี้ดีไซน์ให้ดูสปอร์ตดูร้อนแรงเนาะ แต่ท่อจริงจะอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะคะ อันนี้คือท่อใช้งานจริงนะ ตัวนี้คือไม่ได้ใช้งานแต่งเพื่อดีไซน์ให้สวยงามเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สเกิร์ตตัวนี้นะคะ ไม่ต่ำหรือว่าไม่ต่ำเกินไปลูกค้าสามารถที่จะขึ้นเนินขึ้นหลังเต่าได้ปกติเลยรับรองว่าไม่ครูดแน่นอนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตู่เปิดด้านท้ายให้ดูนิสสัน Almera ของเราต้องบอกว่าด้านท้ายนี่คือจุของได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราได้แถมในส่วนของตัวถาดท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะถาดท้ายตรงนี้ช่วยวางของได้ดีไม่ลื่น แล้วก็ทำความสะอาดได้ดีด้วยค่ะ เราก็จะดูแลความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันค่ะ ว่ารถแต่งสวยๆแบบนี้มีโปรโมชั่นอะไรโดนใจบ้างค่ะ สำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 29,000 เท่านั้นสำหรับรุ่น EL เราฟรีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้พร้อมกับเบาะหนังนะคะ และผ่อนเดือนละ 8,700 บาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับรุ่น V และก็รุ่น VL นะคะ ใช้เงินออกรถเท่ากันเลยนะคะ เราฟรีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะ แต่ว่ายอดผ่อนก็จะต่างกันไปตามราคารถนั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปีรับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย 0%นะคะ และยังมีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเก่าของเรา รับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการเราก็มีส่วนลดพิเศษให้อีก 10,000 บาทนะคะ และสุดท้ายนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากทดลองขับ หรือชมรถตัวจริง ติดต่อเซลล์ตู่ได้ที่นิสสันเมกาออโตโมบิลสาขาติวานนท์นะคะ ติดต่อที่เบอร์ 0864020973 นะคะ และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่องนิสสันขับดี Channel ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเซลล์ตู่มีรถรุ่นใหม่ๆมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย